ต้องจัดนะคะผู้ชายต้องจัดแล้วนะคะ
จริงๆแล้วบูเนี่ยประสิทธิภาพของเขาคือเสริมสุขภาพร่างกายแต่ผลพลอยได้คือทำให้ผิวขาวใสได้ด้วย
อ่า นั่นไงนะคะ
แล้วก็ keyword ของเรานะคะที่ต่างจากที่อื่นก็คือว่ากลูตาไทโอนของเราเนี่ยเป็นชนิด GSSG ซึ่งตัวเนี้ยสามารถทนความร้อนทนกรดในกระเพาะได้ ลงไปสู่ลำไส้ดูดซึมได้เต็มที่ อันนี้ที่เราต่างจากที่อื่นนะคะ แล้วก็ทำให้บลูเนี่ยขายดี เพราะว่าดูดซึมได้จริงนะคะอันนี้อย่างที่พินบอกว่ามันเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตกลูตาไทโอนได้เองนะ
อืม ค่ะ
ต่อไปสารตัวนี้นะคะก็คือ Red Orange ตัวนี้นะคะจำ keyword ไปเลยว่าตัวเนี้ยมันเป็นวิตามินซีจากธรรมชาติที่ทำให้การทำงานของวิตามินซีเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วย ต่างจากวิตามินซีทั่วไปนะ อีกตัวนึงก็คือ grape seed สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ตัวนี้นะคะเป็น super antioxidant เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่แบบขั้นเทพมากๆนะคะ มันทำงานได้ดีกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า ดีกว่าวิตามินอ e ถึง 50 เท่า สุดยอดขนาดนี้อ่ะ
รวมให้เราแล้วนะคะ
แล้วเจ้า ALA ตัว ALA เนี้ยเป็นตัวที่แบบดีมากๆเลยนะ สมัยนี้การ reuse recycle อะไรมันดีใช่ไหมนี่แหละเจ้า ALA เนี่ยนะคะ จะมีหน้าที่ในการ recycle สารที่เรากินเข้าไป เนี่ย อย่างที่พินทำตัวแดงๆไว้ให้ว่า วิตามินซี วิตามิน E กลูตาไทโอน หรือแม้แต่โคเอนไซม์ Q10 นะคะ มันทำให้สารพวกนี้ที่ร่างกายเอาไปใช้แล้วอ่ะ กลับมาใช้ได้อีก
อืมมีน่าแหละเลยเห็นผลชัดเจน
ใช้ใหม่ใช้ใหม่อยู่อย่างนี้ ใช่ ร่างกายเราก็จะไม่ขาดสารพวกนี้ค่ะ
อืม
จบไปแล้วผลิตภัณฑ์บู ทีนี้เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ของโปรที่1ก็คือเซราคิวเนาะ ก่อนอื่นเรามาพูดกันถึงเรื่องแสงแดดก่อน แสงแดดเนี่ย อันตรายของมันก็คืออุลตราไวโอเลตซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นชนิด A และชนิด B ให้เพื่อนๆท่องง่ายๆนะคะ อุลตราไวโอเลต UVA UVA คือ aging โดนและเหี่ยวแก่ เพราะมันทำลายถึงโครงสร้างผิวชั้นหนังแท้เลยนะคะ ส่วน UVB burn ไหม้ ถ้าโดนแล้วอ่ะ ก็คือไหม้เกรียมผิวดำคล้ำ แม้แต่แสงไฟอย่างนี้ก็ใช่นะ
อ่า
อันนี้เป็น UVB นะคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในห้องเราก็ควรปกป้องตัวเองเนาะ
เรียกว่าเป็นฝ้าเป็นกระนี่จาก
ให้ท่องประมาณนี้
UVB ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ แล้วเวลาเราไปออกแดดเนี่ยเราเลือกได้ไหมว่าวันนี้ฉันจะโดน UVA วันนี้ฉันจะโดน UVB
อื ม
มันเลือกไม่ได้ มันต้องโดนทั้งคู่
A นี่ทำให้เราแก่ส่วน B นี่ทำให้เราแบบว่าดำคล้ำ
ไม่ใช่
น่ากลัวจริงๆเลย
เนี่ย การที่เราโดนทั้งคู่นะคะ แล้วเราโดนไปเรื่อยๆ โดนไปเรื่อยๆ โดยที่เราอ่ะไม่ได้ดูแลตัวเอง ไม่ได้ป้องกันเนี่ย มันทำให้โครงสร้างของเซลล์เนี่ยเสื่อมอักเสบ สุดท้ายกลายเป็นมะเร็งผิวหนัง
โอ้ นะคะ
ทีนี้ผลิตภัณฑ์เซราคิวนางแบบสวยนะ แอบเล่นนิดนึงหายใจไม่ทัน อ่ะก็ผลิตภัณฑ์เซราคิวอย่างที่บอกตัวนี้มีฤทธิ์ปกป้องแสงแดดได้นะคะบำรุงปกป้องภายนอกบำรุงภายในได้ด้วยนะคะแล้วก็ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ล้างสารพิษได้ด้วย
อืม
ตัวนี้นะคะมีสารที่ต่างจากตัวกลูตาไทโอนอ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งที่พินรู้มา ล่าสุดเลยนะ เซราคิวมีใครกินบ้าง
ค่ะ
มีใครที่ลดความอ้วนแล้วกินแต่โฟกับเฟอโรซ่าไหม อยากบอกนะว่าเซราคิวสามารถสลายไขมันหน้าท้องได้ด้วย
อ่า
อ่ะมาต่อเรื่องนี้อันนี้เป็นสารนะคะที่อยู่ในตัวเซราคิวนะเดี๋ยวพี่จะขอพูดเป็นเบต้าคริปโตแซนทินกับไลโคปีนนะเพราะ2ตัวนี้เราพูดไปแล้วมันมีอยู่ในบูถูกไหม เนี่ยเจ้าเบต้าคริปโตแซนทินเนี่ยนะคะเราได้จากส้มสายพันธุ์ซัตสึมะจากประเทศญี่ปุ่นอันนี้มันสกัดออกมาเป็นสารตัวนี้ซึ่งเจ้าเบต้าคริปโตแซนทินเนี่ยนะคะมันมีนวัตกรรม double block ก็คือมันสามารถปกป้อง UV และมันก็ทำให้ผิวเนี่ยนะคะไม่สร้างเม็ดสีผิวที่คล้ำ ประมาณนี้ ส่วนไลโคปีนนะคะไลโคปีนเนี่ยก็อย่างที่บอกมันเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระนะคะดีกว่าวิตามินอีถึง100 เท่า บางคนที่บอกว่าเฮ้ยฉันกินมะเขือเทศอยู่แล้วมีใครกินมะเขือเทศอยู่ไหม ถ้ากินมะเขือเทศสดๆขอโทษคุณไม่ได้ไลโคปีนนะคะ มะเขือเทศราชินีไม่มีไลโคปีนนะคะต้องเป็นมะเขือเทศลูกใหญ่ที่ผ่านการทำให้มันเกิดความร้อนอ่ะอย่างเช่นซุปมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ต้องกินหรอกเสียเวลากินเนี่ยจบ
สกัดเข้มข้นเลย
ใช่แล้วแล้วก็ยังทำให้ผิวพรรณนะคะขาวใสอมชมพู
อืม
แล้วตัวนี้นะคะคุณผู้ชายก็ควรกินเพราะมันมีฤทธิ์ลดการเป็นหมันแล้วก็มะเร็งต่อลูกหมากได้ด้วย
อ่าเลย
อันนี้ก็จะประมาณนี้อันนี้เป็น before after
Before after นะคะนี่นางแบบอยู่นี่นี่แค่กินเซราคิวนะถ้ากินบลูร่วมด้วยเนี่ยตอนนี้หน้าเลยเป็นแบบนี้ไงคะ เราก็จะเอาเราไม่ใช่แค่เพนนะเนี่ยน้องคนนี้เป็นสิวสเตียรอยด์นะคะเนี่ยค่ะจากเซราคิวแค่3วันเองนะคะ
ใสมาก
ข้างนี้ข้างนี้เห็นไหมดีทั้งสองข้างเลยแค่3 วันเองนะคะส่วนโปรเซตที่2ของเราคืออะไรคะ
ลดลงเยอะเลย
JG40 นะคะ JG40 ตัวนี้นะคะก็เรียกว่านะคะเป็นนวัตกรรมของการดูแลข้อของเรานะคะถามว่าวันนี้เรารู้จักข้อเสื่อมไหมคะรู้จักนะคะข้อเสื่อมนะคะมันเกิดจากการที่กระดูกผิวข้อนะคะของเราถูกทำลายนะคะน้องพินนะคะบดทำลายกันแบบนี้นะคะเจ็บไหมทุกครั้งที่บดทุกครั้งที่เราเดินทุกครั้งที่เรานั่งทุกครั้งที่เราเคลื่อนไหวนะคะเนี่ยค่ะกระดูกอ่อนผิวข้อของเราเนี่ยถูกทำลายมากๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆนะคะมันเลยทำให้อักเสบถูกไหมคะพออักเสบไปนั้นมันก็เจ็บไงคะนะคะพอ
ก็ มันจะเป็นแบบนี้
เจ็บแล้วก็บวมนะคะทีนี้นะคะ
ก็เดินไม่ได้
ค่ะปัจจัยที่ทำให้เราเป็นมีอะไรบ้างคะ
ปัจจัยที่ทำให้เราเป็นเนี่ยทุกอิริยาบถเลยนะคะที่รู้มาเนี่ยคือแบบสุดยอดมากเฮ้ยแค่นั่งพับเพียบอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นน่ะ
มารยาทไทยมารยาทงามเนาะ
ผู้หญิงคนไหนชอบใส่ส้นสูง
แน่
เป็นชัวร์
ใครอยากลดน้ำหนักด้วยการเดินขึ้นบันไดบ้าง
เฮ้ยสมัยนี้เขาเปลี่ยนแล้วพี่เพราะว่าวิ่งแล้วมันแบบเสื่อมใช่ไหมลดน้ำหนักอ่ะเขาเลยเดินเร็วเอาไง
นั่นไงนั่นแสดงว่าทุกอิริยาบถของเราเนี่ย กระดูกผิวข้อเราถูกทำลายถูกไหมคะ
ใช
มันเลยทำให้เราเนี่ยเป็นข้อเสื่อมไหมคะนะคะทีนี้นะคะลักษณะของการเป็นข้อเสื่อมมันมีทั้งหมด4ระยะ
่
ระยะแรกเริ่มต้นน่ะเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปแต่รู้แล้วนะคะว่าเราเริ่มตึงแล้วนะคะเริ่มตึงเริ่มฝืดแบบนี้แสดงว่ามันถูกทำลายไปแล้วนะ 10% แต่ถ้ามันเป็นมากไปถึงระยะ4นั่นหมายถึงเราเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปที่หนึ่งไม่ได้แล้วนะคะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ตึงเจ็บดังเดินไม่ได้
นะคะ 4ระยะนี้นะคะระยะที่1ถึงระยะที่2เราแนะนำให้กิน1เม็ด
จำไว้เลย4 ระยะ ใช่ค่ะ
ก่อนนอนนะคะส่วนระยะที่3กับระยะที่4เราแนะนำให้กิน JG40 เช้า1เม็ดเย็น1เม็ดหรือเย็น2เม็ดเลยก็ได้
ขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าหากว่ามีใครที่ ญาติพี่น้องเป็นแล้วกินยาตัวอื่นนะคะยาตัวอื่นที่แบบต้านการอักเสบของข้ออะไรเงี้ยจะบอกให้ในยาพวกนั้นมันมีสารสารหนึ่งที่มันเป็นสารอันตรายมากๆที่ชื่อว่ากลูโคซามีนซึ่งสารตัวเนี้ยมันจะไปทำลายตับ
นั่นมันหนึ่งในการรักษาเลยนะคะเพราะว่าเราเริ่มเป็นครั้งแรกเลยคือทานยา
ใช่
แต่สะสมที่ตับที่ไตถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนวิธีการที่2เลยเป็นหนักเข้ามาอีกเขาก็ฉีดยาเข้าข้อใช่ไหมคะ
ใช่ฉีดยาเข้าข้อเจ็บแล้วแพงด้วยครั้งหนึ่งเป็นหลัก
ค่าใช้จ่ายแพงไหมคะ
3,000 กว่าบาทนะ
แล้วขั้นตอนต่อไปก็ส่องกล้องใช่ไหมคะ
สองกล้อง
นี่เขาใครคะ
สองกล้องเข้าไปแล้วผ่านะจ๊ะ
ดูเข็มใช่ไหมดูเข็มที่ใหญ่เนาะนะคะแล้วก็นะคะหลังจากส่องกล้องเสร็จหนักเข้าอีกต้องผ่าแล้วนะคะเนี่ย
ค่าใช้จ่ายสูงมาก
เปลี่ยนข้อเลยเนี่ยค่ะเขาผ่าแบบนี้ใส่อะไรก็ไม่รู้ในข้อเข่าเรานะคะเนี่ยเข่าเนี่ยไม่ใช่ลูกมะพร้าวแต่โดนผ่าเจ็บไหมเจ็บ
โรคข้อเข่าเสื่อมนะคะเป็นโรคของคนรวยถ้าใครไม่รวยอย่าเป็นโรคนี้
นั่นไงนะคะ
ข้างหนึ่งเป็นแสนอ่ะ
วันนี้ดีกว่าไหมคะถ้าเราเนี่ยสามารถกิน JG40 เข้าไปแล้วสามารถเนี่ยที่จะเสริมสร้างข้อเข่าเราให้มีคุณภาพดีเสมอนะคะ JG40 ประกอบไปด้วยในส่วนของนะคะ UC2 เนี่ยบอกเลยนะคะว่าได้รับสิทธิบัตรของอเมริกานะคะให้เราเนี่ยกินนะคะประสิทธิภาพของเขานะคะเรียกว่าเนี่ยเท่ากับเหนือกว่ายาแต่ความปลอดภัยเหมือนอาหารได้รับนะคะ การ confirm นะคะจากสถาบันคราฟนะคะว่าทดสอบการเป็นพิษแล้วนะคะไม่มีพิษแน่นอนแล้วฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถึงกินได้ตลอดนะคะโดยที่ไม่สะสมแน่นอน
แล้วที่สำคัญนะคะเจ้า UC2 เนี่ยบริษัท Legacy เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะที่นำเข้ามาขายโดยแบบไม่ผิดกฎหมายอ่ะ มีแค่ที่เราที่เดียว
นะคะถูกต้องลิขสิทธิ์เจ้าเดียวเท่านั้นนะคะสรุปในส่วนของข้อดีในส่วนของ JG40 ไอตัว UC2 ก็คือซ่อมแซมฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้างกระดูกข้อเข่าเรานะคะ
เสริมผิวให้มันห่างขึ้น
นะคะเห็นผลเพียงแค่กิน1เม็ดแค่นั้นแล้วระยะเวลาเห็นผลชัดเจนมากๆเลยนะคะคือภายในกระปุกแรกนะคะ แล้วก็ส่วนที่2เลยนะคะก็คือขมิ้นจากบริษัทเมอริว่านะคะซึ่งบริษัทเมอริว่าเนี่ยเป็นคนที่ผลิตขมิ้นนะคะซึ่งคุณสมบัติของขมิ้นเป็นอะไรบ้างคะน้องพิม
คุณสมบัติของขมิ้นเลยมันก็คือลดการอักเสบได้ดีมันทำให้การอักเสบเจ็บปวดอ่ะลดลงแล้วก็ทีเนี้ยมันก็เสริมขึ้น
ค่ะ ในส่วนของขมิ้นนะคะบอกเลยว่าลดการอักเสบแล้วนะคะเรายังพบว่าขมิ้นตัวนี้นะคะออกฤทธิ์ได้ดีนะคะทนต่อกรดในกระเพาะอาหารได้ดีดูดซึมได้เหนือกว่าขมิ้นตัวอื่นถึง 45 เท่า
เพราะว่านะคะบริษัทเมอริว่าเนี่ยมีนวัตกรรมที่เอาขมิ้นเนี่ยไปใส่ในไลโปโซมแบบนี้แล้วก็มีตัวหุ้มมันไว้ หุ้มมันไว้แบบนี้นะคะมันทำให้ สามารถผ่านกรดในกระเพาะลงไปถึงลำไส้แล้วก็ดูดซึมได้ดี
นะคะ
ซึ่งที่อื่นไม่มีแบบนี้
นี่สองส่วนรวมกันเลยทำให้นะคะ ในส่วนของคนที่กิน JG40 เลยเห็นผลเร็วแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะคะ อันนี้ถ่ายได้ไหมคะ ถ่ายได้นะคะ เวลาเราหมดนะคะ แต่มาดู before after กันก่อนดีกว่านะคะ เนี่ยคุณป้าเนี่ยจากหลังค่อมแบบนี้กลายเป็นยืนได้แบบนี้น่าชื่นใจไหมคะ นะคะ เนี่ยจากนอนเป็นผักแบบนี้นะคะ ก็สามารถกล้ายืนได้แบบนี้น่าชื่นใจไหมคะ นะคะ เนี่ยเป็นเกาคนนี้เป็นเกานะคะ ก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะคะ เพียงระยะเวลาแค่ 6 วันเห็นผลชัดไหมคะ แล้วมาดูนางแบบคนนี้ค่ะ ข้อมือจากเขียนปากกาไม่ได้ตักข้าวใส่ปากไม่ได้ แต่ตอนนี้นะคะ หายแบบไม่ต้องผ่าสุดยอดไหมคะ สุดยอด นะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ โปรนี้น่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็โปรที่ 1 ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ทีนี้นะคะ เพนเห็นลายนี้แล้วเพนรู้สึกแบบโหย นะเขาสามารถขายเซ็ตโปร1โปร2นะคะ โปรซ้อนโปรนะคะ ออกไปทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นลายของเราบ้างดีไง สั่งที2เซต สั่งที4เซตแบบนี้เป็นของเราบ้างดีไหมคะ อยากรู้เจ้าของลายนี้ไหมคะ เขามีเทคนิคการขายและปล่อยเซตยังไงได้ทั้งหมด 50 เซตนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ไม่เกินนะไม่หนี
ไม่รอช้า
ไม่รอช้านะคะต้องเรียกว่ามาพบกับเจ้าแม่โปรโมชั่นของเราบ้างนะคะ
ลงเข้ามาดีกว่า
ขอเสียงปรบมือให้กับดังๆ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ๊แม่ด้วยค่ะ
เจ๊แม่ค่ะ
ตื่นเต้น ป้าบอกมาว่า3 นาทีมึงอย่าเกินนะมึง ตื่นเต้นเลยกดหนักที่สุดก็ วันนี้ก่อนนะคะเจ๊แม่บุษราพรเกิดรีพรชัยเจริญ แกบอกให้รัวเลยรัวเลยก็ทุกคนคงรู้จักแม็กหมดแล้วนะคะรู้จักไหมเอ่ยรู้จักแล้วเนาะก็สั้นๆเลยแล้วกันคือจริงๆส่วนตัวเนี่ยอย่างที่บอกว่าแชร์ทุกครั้งเนี่ยโปรโมชั่นทุกครั้งที่ออกเนี่ยพอปิดยอดเสร็จทุกคนรู้สึกเลยไหมว่าเดี๋ยวมันจะมาแล้วเที่ยงคืน1 นาทีทุกคนรอโปรโมชั่นไหมคะ รอเนอะเจ๊ก็เป็นคนหนึ่งที่รอตลอดเวลาเหมือนกันพอรู้เลยว่า คือถ้าโปรโมชั่นออกเนี่ยจะทำยังไง อันดับแรกคืออย่างที่บอกขอแชร์สั้นๆเลยนะคะว่า list รายชื่อก่อนเลยวันนี้เรารู้เลยว่าอย่างที่น้องเพนบอกว่า เซ็ตขาวใสมาทีนี้ว่า trick นิดนึงคืออะไรถ้าสมมติว่าเคยเคสส่วนตัวนะขอแชร์เลยว่ารูเทียมเนี่ยบางทีเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยอาจจะละเลย เฮ้ยพอเคยหนึ่งเคสเลยว่าเฮ้ยตอนนี้แบบรูเทียมนั้นเนี่ยมันมีโปรโมชั่นมากเลยโหเจ๊ไม่กินหรอกผักกินอยู่แล้วจบข่าวเลยไปไม่ออกเหมือนกันคือเราว่าเราก็ขายเก่งนะแต่แบบเฮ้ยทำไงดีวะทีนี้กลวิธีการขายทำไงดีอะปกติแล้วคนส่วนมากเมืองไทยเนี่ยร้อนไหมคะร้อนเนาะแล้วทุกคนปล่อยเซราคิวดีไหมคะ เนาะอันนี้คือจุดขายเอานางเอกเรามาขายดีกว่าก็เลยกลายเป็นว่าคิดเลยว่าเฮ้ยงี้กูเอาเซราคิวบูดีกว่าไว้หาอย่างไรแม่ก็นะคนกินอยู่แล้วอะทีนี้เราขายความคุ้มค่าเซราคิว 1,650 บู600 2,250 เฮ้ย150 บาทเฮ้ยกูเอางี้ดีกว่ากูเปลี่ยนใหม่เอา เปลี่ยนเวอร์ชันบริษัทเสร็จสับเรียบร้อยเลยเอานิวเทียมมาแทนเลยคือกลายเป็นเปลี่ยนเป็น150ทีนี้เรา
นิวเทียม150 บาท
ใช่คิดโดยอัตโนมัติในมึงปฏิเสธกูยังไงกูต้องซื้อขายมึงให้ได้ โอเคเลยว่าเฮ้ยถ้าสมมติเซรั่มคิวเนี่ยขายได้อยู่แล้วเรา list เลยชื่อเลยผิวเรื่องผิวสุขภาพถูกไหมคะมันมีทั้งสุขภาพทั้งผิวรวมกันทีนี้ว่าตลาดผิวเราดีกว่าเราก็ลุยเลยเรื่องตลาดผิวฝ้าก่อนเป็นเรื่องแรกเลย ขายความคุ้มค่าของเซรั่มคิวก่อนตามด้วยบลูพอบลูเสร็จสับเรียบร้อยเฮ้ยยังไงดีวะยังไงคนบอกเจ๊ไม่เอาอ่ะหนูไม่กินนิวเทียมแล้วมันไม่ฟังเลยพอไม่ฟังเสร็จสับทำไงดีวะหาเฮ้ยเอางี้เสร็จปุ๊บ 2 ละ 2 50เสร็จปุ๊บนี่เจ๊จะบอกให้นะปกติเซรั่มคิวกินอยู่แล้วใช่ไหมบูกินอยู่แล้วใช่ไหมมันจะดีกว่าไหมเนี่ย150 บาทน่ะได้ทั้งวิตามินเกลือแร่แล้วก็สารอาหารครบถ้วนเลยในราคาซองละ5 บาท
เฮ้ย
ตกใจจริงเหรอเจ๊5 บาทซื้อน้ำขวดหนึ่งยังไม่ได้เลย
เฮ้ย
สุดท้ายบอกเจ๊มาคิดไปคิดมามันคงฟังแล้วงงเหมือนกันอ่ะ150 บาทตกซองละ5 บาท5 บาทซื้อน้ำไม่ได้เอาก็ได้ว่าเจ๊ มันกลายเป็นว่าเราก็เข้าท่าไว้ครั้งแรกเคสแรกโอเคเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ขายแบบนี้ตลอดเลยเราเลิกจากคือเวลาเรา list รายชื่อเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยเรารู้เลยว่าจริงๆแล้วใน user เราอะที่ซื้อหนักๆคือใคร เอาคนนั้นเป็นคนแรกเลยเป็นต้นแบบ ส่งโปรไปคนนี้แน่นอนเลยไงมันต้องซื้อเยอะก็ crop หน้าจอเลยอันนี้อย่างที่น้องเพนบอกเลยว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ crop หน้าจอเนี่ยอันนี้มัน trick อย่างนึงเลยนะการตัดสินใจการสั่งซื้อแล้วก็ตัดสินใจแบบคือแทนที่จะไม่ซื้อไม่ซื้อไว้ก่อนไว้ก่อนเฮ้ยเขา4 ชุดเลยเว้ยเหมือนเราอะเคยไหมอะเวลาซื้อเสื้อผ้าเซลล์อะคนมุงอะไปไหมไปซื้อไม่ซื้อไม่รู้กูไปก่อนใช่ไหมเสร็จปุ๊บเฮ้ย4 ชุดเฮ้ยเจ๊นั่น4 ชุดตอนแรกคิดอยู่จะเอาไงดีวะเฮ้ยเขา4แล้วว่ะอ่ะกู4มั่งก็ได้วะ
อ่า
มันก็เลยโปรซ้อนโปรไงคือเสร็จปุ๊บอะสั่งเสร็จปุ๊บ แคปคนนี้เลยเสร็จปุ๊บไปส่งคนนี้อีกทีหนึ่งอ่ะมันสองเด้งแล้วใช่ไหม
กระตุ้นกระตุ้น
พอสองเด้งเสร็จเฮ้ยเขาท่าเว้ยเอาสองเด้งนั่นแหละไปลงอีกคนนึงมันกลายเป็นว่าคนนี้แม่งก็ซื้อคนนี้แม่งก็ซื้อคนนี้แม่งก็ซื้อเว้ยเฮ้ยกูเอามั่งก็ได้วะ
อ่า
แล้วก็ ทิกวิธีเหมือนเดิมค่ะบัตรเครดิต จัดไปเลยบัตรเครดิตเนี่ยนะซื้ออย่างนี้นะแล้วสมมุติว่าเราตัดยอดอย่างนี้นะได้อย่างนี้นะลดเท่าไหร่นะจ่าย45 วันนะโอ้โหยังไงคุ้มโคตรคุ้มเลย มันกลายเป็นว่าเฮ้ยทำให้เขารู้สึก มันซ้อนจริงๆอ่ะแล้วมันกลายเป็นว่าเราได้จากความคุ้มค่าตรงนี้จริงๆแล้วบอกให้รู้แล้วว่าคือเวลาอย่างที่บอกว่าแชร์เรื่องเซ็ต list รายชื่อเสร็จปุ๊บแต่ละคนคิดว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็แคปหน้าจออย่างที่บอกเลยว่าคนนี้4คนนี้5คนนี้3โอ้โหแม่ง10 30 40ชุดแล้วอ่ะเฮ้ยกูเอาสัก2 ชุดก็ได้วะมันกลายเป็นว่าพลิกณวันนี้มันกลายเป็นทำให้เราเนี่ยซ้อนโปรโมชั่นได้ตลอดเวลาแล้วขายความคุ้มค่าเลยว่าปกติไม่เคยมีเลยค่ะซี่ไม่เคยมีเลยแต่ทำมาน้ำเสียงตื่นเต้นเล็กน้อยรับรองเลยนะคะว่า คือมันเป็นทริคที่แบบใช้ได้อะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้กันล่าสุดวันนี้เลยนะคะ52เซต52เซต ตื่นเต้นเหมือนกันไม่น่าเชื่อเลยว่าจากวันนี้ไปเนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะวัน11ใช่ไหม12 3 วัน70เซตเจ๊ทำได้ ทุกคนช่วย